ภารกิจราชการที่กรุงเทพนะครับ ก็ในนามของคณะผู้บริหารนะครับ คณะครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา บุคลากรของวิทยาลัยนะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้ต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าที่ท่านได้กรุณามาเยี่ยมประเมินคุณภาพการศึกษาภายในในวันนี้ ก็จะได้รับความกรุณาจากท่านและคณะผู้ตรวจ ที่จะให้ข้อเสนอแนะ และก็คำแนะนำติชมตรงนี้นะครับยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปผมขออนุญาต แนะนำแต่ในด้านศิลปะวัฒนธรรม ครับท่านที่สองอาจารย์ปรเมศโพคายรองผู้อำนวยการนะครับ ดูแลเรื่องอุดมศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ ครับถัดต่อไปนะครับอาจารย์นพศรพวงทวีเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ครับต่อไปอาจารย์พันนีวังโนรองผู้อำนวยการดูแลฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษา และ สำนักอำนวยการนะครับอาจารย์ศิลาพรลินดาพรประเสริฐ ครับแล้วก็ยังมีท่านหัวหน้าภาคที่ดูแลในเรื่องการเรียนการสอนทั้งสามภาควิชาครับท่านแรกอาจารย์นครรัตวงชัยรัตนกุล นะครับดูแลในภาคดุริยางค์ ครับต่อไปครับท่านดรกิติศักดิ์แสงประดิษฐ์นะครับดูแลในภาควิชาศึกษาทั่วไป และ ภาคนาฏศิลป์ไทยนะครับว่าที่ร้อยตรีคุณกรรัตนศิปกรนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ คณะผู้บริหารของวิทยาลัยครับและ ที่จะขาดไม่ได้นะครับที่ดูแลในส่วนของวิทยาลัยแห่งเพชรสงฆ์ครับ ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ คุณแม่กฤษณาวันนสุนะครับ ครับ อีกท่านหนึ่งคุณพ่อ คุณพ่อจำจำปีนะครับก็ดูแลทางด้านดนตรีและการแสดงของพื้นบ้านนะครับ ครับท่านสุดท้ายก็คือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและประจำหลักสูตรนะครับอาจารย์ธนกิจ ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของที่เป็นคณะที่ปรึกษานะครับ ในระดับต่อไปก็คงเดี๋ยวจะขออนุญาต
กฤษ พานิชกิจ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ สอง นางธัญลักษณ์ อุบลเลิศ รองผู้อำนวยการฝ่ายศิลปวัฒนธรรม สาม นางณัฐสร พวงทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร สี่ นางพันนี วังโนน รองผู้อำนวยการฝ่าย
Coaching เล็กๆเท่านั้นแหละ coaching เล็กๆเท่านั้นแหละ เย็นนี้สามโมงครึ่งสี่โมงผมออกจากนี้ไปผมจะปรับสถานะพวกผมจาก coaching เล็กๆเป็น staff ทุกท่าน มีอะไรมาแลกเปลี่ยนมาเสริมกันท่านอยากได้อะไรทางโน้นเราหาได้เราเสริม นะครับเราน่าจะเป็นอย่างนั้นผมไปมาหลายที่ ดีใจมากๆทำประกันมาสามปีกว่าแล้ว เครียดที่สุด เพราะ เครียดกันทุกที่นะครับประกันหาคนทำยากและเครียดกันทุกที่ แล้วสปทก็เพิ่งประเมินมาสองสามวันใช่ไหมครับ สกอก็ ดรสุวิมลสุวิมลของจุฬาวิจัยเลยที่ผ่านมา ค่อนข้างล้มเหลว เพราะเราไปตั้งหลักกับเอกสารเยอะแยะสร้างภาระหลายที ครั้งนี้ผมก็วางแล้วผมเอาเอาตามเป็น coaching เล็กๆเท่านั้นแหละ